สีไพร สีไพร สีเสื้อเป็นสีไพรจริงๆสมกับชื่อเรือคำไว้ คำไว้ อ่า สองลำครับเจ้าแม่สีไพร เจ้าแม่สีไพรปังหวาน พรหลวงพ่อศักดิ์ เทศบาลตำบลวังตะกอไปแล้ว
เอาละครับมาดูกันเรือประเภททั่วไปรอบรองชนะเลิศเจ้าแม่สีไพรสายน้ำซ้ายพบกับพรหลวงพ่อศักดิ์พี่น้องชาวบ้านเขาเปิดออกมาเต็มที่เต็มหายเลยต้องดูกันพี่น้องผู้ชมครับต้องดูกันว่าคู่นี้มีห้าดาวแน่นอนคู่นี้มีห้าดาวแน่นอนแล้วก็มันทั้งห้าดาวกำลังผ่านหลักที่หนึ่งยังสูสีกันเหมือนเดิมสูสีกันเหมือนเดิมเริ่มนะผู้กระจายแล้วลำเปิดแล้วครับพรหลวงพ่อศักดิ์เปิดแล้วเปิดชุดจู้เลยสักเดียวกันสายน้ำเดินสายสายน้ำเดินซ้ายเจ้าแม่เจ้าแม่สีไพรพรน้ำโชคเจ้าแม่สีไพรน้ำโชคนำอยู่ที่ดำนิธนาคารยังไม่ไว้วางใจไปไว้วางใจพอนำโชคยังหนีไปว่ายังไงพรหลวงพ่อศักดิ์ไล่บี้ไล่ตามเราไล่บี้ไล่ตามระยะทางยังยาวไกลไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ไม่นอนแล้วครับพี่น้องครับไม่แน่ไม่นอนว่าพอนำโชคหรือพรหลวงพ่อศักดิ์จะนำกันอยู่แต่ขณะเดียวกันกอดคอแล้วเริ่มกอดคอแล้วพรหลวงศักดิ์กอดคอไปแล้วเว้ย
เอาละครับไล่กอดคอขึ้นมาแล้วไล่กอดคอขึ้นมาว่ายังไงเจ้าแม่สีไพรปอนำโชคจากบางหวานเรือจะขึ้นนำอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโขนเองเรือจะหนีไม่ออกว่ายังไงพอหลวงพ่อศักดิ์ไล่บีมาไล่ไล่บีจีตามขึ้นมาไล่บีจีตามจะไล่กอดคอจะไล่กอดคอติดแล้วเว้ยจะไล่กอดคอติดระยะทางเหลือประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายเจ้าแม่สีไพรเริ่มจะขับขันแล้วหลวงพ่อศักดิ์ไล่กอดคอกอดคอติดแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพรหลวงพ่อศักดิ์จากวังตะกอเริ่มสร้างความคับขันให้กับเจ้าแม่สีไพรปอนำโชคของท่านนายกสุธรรมนายกสุธรรมทิพย์มโนสิงห์มาเจอครับนายกสมบัติกอดคอแล้วนายกอ้อยกอดคอติดแล้วเว้ยกอดคอติดแล้วเที่ยวนี้เหลือระยะประมาณสามสิบเมตรสุดท้ายได้หัวตะคู่ออกโขนแล้วออกโขนพรหลวงพ่อศักดิ์ออกโขนเจ้าแม่สีไพรออกโขนและแล้วและแล้วและแล้วว้า ว้า ว้ารอผลแป๊บหนึ่งตีเข้าไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือเจ้าแม่สีไพรปอนำโชค
The winner is เจ้าแม่สีไพรปอนำโชค on the left. Thank you.
ครับขอบคุณครับ